สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิ่งแน่นอนวันนี้เราจะพาทุกคนมาลุยเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย Bonfire Gathering รูปแบบเกม Turn Based โดยให้เราสวมบทบาทเป็นวาลคิรี่สาว ระบบภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีระบบสุ่มกาชาอีกต่างหาก บอกเลยว่าภาพสวยมาก และก็เล่นเพลินอีกต่างหาก ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Google Play Store ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมาเจอกันในเกมกับเกม yggdra Chronicle อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง N N E X T ไป สอง ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิ่งเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับช่อง N N E X T กับเกมใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็น อี พี แรกของช่องเลยนะคือเกม yggdra Chronicle นั่นเองเนี่ยเป็นเกมของค่าย Bonfire Gathering นี่ครับเป็นของพี่โอ๊ต ปราโมทย์นั่นเองนี่ครับเออบอกตรงนะคือ คือเล่นเพลินอะเออแบบไม่ได้อวยอะไรนะคือแบบเล่นเพลินนะครับคือช่วงแรกเนี่ยก็จะให้เราบังคับเองนะครับเพราะว่าเขาจะได้สอนนะวิธีการปลดโล่ monster วิธีการจัดธงจัดทีมนะครับพอหลังๆกด auto มาปุ๊บผมก็เล่นเพลินจัดนะครับตอนนี้เลเวลหกแล้วนะครับแถมยังมีระบบสุ่มกาชาอีกต่างหากนะครับเออเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้ให้ทุกคนได้รับชมนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับส่ง N N E X T ของเราไปสองล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทห้าสิบบาทเพื่อใครกดภาคของเทสฟรีไฟ Roblox One Punch Man Bleach Cookie Run และล่าสุดนะครับ yggdra Chronicle นะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติกเกอร์เท่ๆใช้เลยครับขอบคุณครับมาครับนี่ นี่คือแบบว่าเหมือนกับเขาเรียกหน้าอะไรหน้า main หลักของของเราเนี่ยของตัวละครเรานะนี่ครับผมก็คือ Morming เนี่ยเลเวลหกเนี่ยเขาก็จะมี Valkyrie ให้เราดูนะเอาจริงคือเราสามารถจัดทีมได้หลากหลายมากนะคือเอาตั้งแต่ตัวละครดีกว่าตัวละครก็มีหลากหลายแล้วอะดูดิเนี่ยเห็นปะตัวที่ผมยังไม่มีอีกบานเลยนะครับคือเป็นผู้หญิงล้วนๆเลยนะคือเกมเนี่ยโหแบบ คือเห็นแล้วชุ่มชุ่มชื่นหัวใจนะดูดิ <laughs> ดูดิมีแต่ผู้หญิงแบบสาวๆน่ารักนี่ครับเห็นปะ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็เราก็สามารถทำการปั้นตัวละครได้นะครับอย่างสมมุติว่าเนี่ยเอริกาใช่ปะสมมติว่าผมจะปั้นใช่ไหมผมก็กดมาที่เอริกาเนี่ยแล้วกดไปที่เลเวลแล้วก็สามารถอัพเลเวลเอริกาได้เนี่ยเห็นไหมแต่ว่าเลเวลก็คือห้ามเกินเลเวลตัวละครเองเนี่ยแล้วก็เนี่ยอย่างโซเนียเงี้ยเราก็สามารถใส่ item ได้เนี่ยคือสามารถติด item ได้ทุกตัวเลยดีกว่าแล้วก็ skill ก็สามารถอัพได้ด้วยเหมือนกันนะครับเราสามารถอัพขั้นได้ด้วยนะครับนี่เป็นไงคือตัวละครก็คือสวยจัดนะครับก็คือเป็นแนว turn-based นะครับแนว turn-based เหมือนพวกแบบ One Punch Man เหมือนพวก Bleach ที่ผมได้ทำการรีวิวไปนั่นแหละอะ แต่อันนี้คือ อี พี แรกของผมเนี่ยแล้วก็จะมีพวก quest แบบ quest เนื้อเรื่องเนี่ย quest รายวัน quest สัปดาห์เห็นไหมก็จะมีความสำเร็จให้เรากดรับด้วยนะดูดูนี่เดี๋ยวผมกดรับก่อนดีกว่าถ้าสมมติว่าเพชรพอเดี๋ยวผมมาสุ่มกาชาโชว์นะมาดูว่าเกมใหม่เราจะเกลือเหมือนเกมทั่วไปหรือเปล่า เพราะไม่ว่าเกมไหนแล้วก็ล้วนแต่เกลือทั้งนั้นนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเนี่ยมาดูก่อนนะว่าเราสามารถสุ่มตัวไหนได้บ้างนะแล้วก็กดมาที่หน้าอัญเชิญก่อนนะครับปุ๊บนี่อันนี้คืออัญเชิญฟรีไปนะครับผมก็อัญเชิญไปแล้วนะครับเห็นปะนี่เห็นปะอัญเชิญ Start That นะครับดูเราสามารถอัญเชิญฟรีได้ร้อยครั้งนะเดี๋ยวลองดูนะว่าจะเกลือหรือเปล่านะ เยี่ยมปุ๊บนี่เป็นนาฬิกานะครับเป็นนาฬิกาแล้วกดทิ่มเข้าไปหนึ่งทีนะครับโบ๊ะเข้ามาคอยดูนะผมมั่นใจสีทองแน่นอนนะปุ๊บนี่เป็นไงสีทองปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเขาเขากำลังใส่เสื้อพอดีนะเอาทั้งหัวใจทั้งวายเนี่ยครับเขาก็ใส่เสื้อมานะเฮ้ยเฮ้ยสีทองเฮ้ยมีมีสามดาวนี่ตัวดีนี่ตัวดีนี่มือทองนะนี่พี่มอมมิ่งมือทองนี่โอเคได้โซเนียมาก็ถือว่าดีนะครับเราจะได้เศษโซเนียในการอัพเศษแบบว่าเลื่อนขั้นได้นะครับในการปลดขั้นนะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าตัวสามดาวที่เราได้นี่คือตัวไหนเนี่ยอันนี้เอมิเลียนะ เอมิลี่นี่ครับโอ้มาแล้วฉันชื่ออาชิรี่นี่ครับโอ้เท่จัดนี่ครับเป็นนักรบนะแบกอะไรด้วยก็ไม่รู้นะดูดิเหมือนพวกคัมภีร์หรืออะไรสักอย่างนะเดี๋ยวต้องมาดูในส่วนของความสามารถนี่ครับว่าเจ้าตัวใหม่ที่เราได้เฮ้ยเดี๋ยวผมได้สองตัวเลยเหรอ เฮ้ยอาฟิตว่ะหอกแห่งซาบินว่ะเฮ้ย อาฟิตว่ะ นี่มีทาปากกันด้วยไง นี่ถ้ายายผมยายผมเรียกทารุษนะ <laughs> แต่จริงๆคือทาลิปสติกนี่ครับแต่ว่าภาษาแบบภาษาคนแก่เขาเรียกทารุษนะเฮ้ยโอ้เท่จัดเท่จัดเดี๋ยวปั้นเลยปั้นเลยตอนนี้รู้สึกว่าจะขอเป็นสายสนับสนุนนะครับอาร์พิชอาร์พิช อาร์พิชนี่ครับสนับสนุนนะเท่ากับว่าอ๋ออันนี้มันเป็นสองดาวสองดาวผมไม่เล่นดีกว่าสองดาวไม่เอานะเดี๋ยวผมไปปั้นอาร์พิชดีกว่าเอา อ๋ออันนี้คือเราสามารถเลือกได้ร้อย roll ว่าเราแบบชอบ role ไหนที่สุดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดก่อนนะ สายสนับสนุนล้างเอฟเฟกต์เหรอแล้วก็ต่อเนื่องเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค skill ก่อนนะครับแล้วความเสียหายโดยตรงเพิ่มเหรออันนี้สร้างความเสียหายเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ก็ความหลงไหลนะติดสถานะหลงไหลแล้วก็ให้ติด อ่าถ้าเหมือนอารมณ์เหมือนสถานะต่อเนื่องเนี่ยก็คือแบบว่าถ้าติดหลงไหลของเราเนี่ยก็จะได้รับ damage เพิ่มนั่นเองนะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีอีกครั้งด้วย skill หนึ่งนะครับ อืมแล้วอันนี้ล่ะ ล้าง buff ของศัตรูสองชนิดถ้าถามว่าดีไหม เอาจริงตอนนี้ตัวในทีมผมที่ผมเล่นมานะก็มีพวกสายแท้งเนี่ยสาย heal นะแล้วก็พวก assassin นะแต่ก็ล้าง buff นี่ล้างโล่ได้นะผมว่ารอบนี้จัดเลยเลือกเลยเลือกเอาเลยเอาเอาไปล้าง buff ศัตรูนะผมจะได้แบบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมารีวิวเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่ครับปึ๊บนี่ก่อนเลยยัดตัวละครก่อน ยัดตัวใหม่ก่อน อาร์ พี อาร์ พี นี่เป็นงานนี่ครับเราก็ติดตั้งอัตโนมัติได้นะคือสบายนะเห็นไหมเนี่ยเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดบวก up level นะทั่วๆไปนะเกมก็คือไม่มีอะไรที่แบบเข้าใจยากคือง่ายจัดเห็นไหมเราสามารถกดค้าง up skill ได้นะเห็นไหมนี่เป็นเลเวลหกนะผมกดพัฒนาไปฟุบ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 อ่ อ่ะอีกรอบหนึ่งโอเคตอนนี้เป็นเลเวลหกแล้วนะคือสวยนะตัวละครผมว่าสวยนะเป็นผู้หญิงผมสั้นนะครับแล้วก็มากดที่หน้าผจญภัยนะจริงๆเขาก็มีอะไรให้เราทำหลากหลายมากเลยนะทั้งแบบลุย dungeon ซากปรักหักพังนะครับที่เราอุดมสมบูรณ์หอคอยลวงตาเขาแล้วก็อะไรคือแบบมีหมดนะครับแต่ว่าเราจะลงไปที่ map ธรรมดาก่อนเนี่ยแล้วก็กดเข้ามานะเอาจริงเผื่อใครนะครับที่ไม่รู้นะครับจะจัดทีมยังไงนะครับสำหรับแบบน้องๆอ่ะน้องๆที่เป็นเด็กน้อยๆอยู่อ่ะเออเผื่อแบบบางคนอ่านหนังสือไม่ค่อยคล่องหรือแบบว่าไม่รู้จะไม่เข้าใจตัวละครเนี่ยเราก็สามารถเนี่ยสามารถกดตรงทีมแนะนำได้เนี่ยครับแล้วก็กดเนี่ยเห็นไหม อ่ะเรากดตรงติ๊กถูกตรงเฉพาะที่เรามี Valkyrie ตัวนั้นก็ได้นะครับเห็นไหมเขาก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าทีมนี้นะครับจะจบภายในสอง turn อันนี้สอง turn สอง turn นะครับพอหลังๆก็จะเป็นห้า turn เห็นไหมสอง turn เนี่ยคือเราสามารถเลือกได้เลยนะครับตามทีมที่เขาแนะนำมานะอ่ะสมมติว่าผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับปุ๊บแล้วก็กดใช้เข้าไปนะครับจริงๆเราสามารถใช้ตำแหน่งอื่นได้นะอืมจริงๆนะ อ่ะ เห็นไหมก็จะมีพวกดาวพวกอะไรบอกด้วยเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าแบบถ้าอยากผ่านแบบสามดาวเนี่ยก็กดทีมแนะนำเดี๋ยวผมเอาทีมแรกเลยปุ๊บอ่ะโอเคตอนนี้ทีมของผมเปลี่ยนแล้วเนี่ยอันนี้คือผมสามารถ auto ได้แล้วนะกดเริ่มต่อสู้ไปเลยเนี่ยมาดูกันว่าสนุกขนาดไหนแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเล่นเพลินนะคือผมสามารถขายของไปแล้วก็เล่นเกมไปได้เนี่ยคือแบบคือดีอ่ะเออดีอ่ะนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมฟึบนี่ดูมี buff ลง buff โล่นะครับฝั่งเราก็เข้าไปไล่หวดนะครับนี่เป็นไงสกง skill ไปนะครับฟึบมาหนึ่งทีนะแล้วฝั่งของศัตรูเนี่ยก็โจมตีมาฟึบโบะเข้ามานะครับโบะเข้ามานะครับโบะเข้ามานะแต่ลมตัวเราเป็นสายแท้งไงเขาก็เลยทำอะไรเราไม่ได้นะครับฟึบแล้วก็ได้เวลา skill เห็นไหม skill ultimate คือเขาทำดีจัดนะครับเกมนี้นะฟึบแล้วก็ตีธรรมดาไปนะครับโบะไปหนึ่งทีนี่แล้วฟาดไปอีกหนึ่งทีนะครับฟึบมาอ่ะคราวนี้เข้าสู่ turn ศัตรูนะครับฟึบแล้วก็ศัตรูเป็นสาย buff นะเห็นไหมลุงนี้ผมน่าจะใส่ไอ้ตัวใหม่ที่เราได้มานะฟึบนี่เราก็ buff โล่ไปเหมือนกันนะครับจริงๆเราสามารถคูณสามให้ไวขึ้นได้นะแต่ผมกลัวทุกคนนะครับ ไม่เห็น skill ultimate ที่ชัดเจนเองนะครับนี่แต่คูณหนึ่งนี่คือเห็นแบบชัดเจนนะกลางแขนเนี่ยแล้วก็ปล่อย skill ไปนะโบ้เลยนะติดไฟฟ้าช็อตด้วยเดี๋ยวเอาเป็นคูณสองพอนะครับเดี๋ยวไอ้นี่นะน้องๆแบบเฮ้ยพี่โหยังเห็น ulti ไม่ชัดเลยพี่รีบข้ามไปไหนอะไรอย่างงี้เนี่ยมาเดี๋ยวเป็น turn เรานะแล้วก็ buff โล่นะครับเราก็จะได้รับความเสียหายลดลงนะแต่เนี่ยคือจริงๆถ้าเราไม่กด auto เราก็ลากการ์ดขึ้นไปได้เนี่ยเราสามารถลากการ์ดขึ้นมาปุ๊บเพื่อที่จะให้ตัวไหนออก skill ได้นี่เป็นไงพอเรานะครับใช้ทีมเซตแนะนำนะครับที่เกมเขาแนะนำมาให้นะครับแล้วก็ผ่านอย่างง่ายดายนะครับแบบสามดาวนะก็สามารถลุยด่านถัดไปได้เลยนะคือเกมเนี่ยเล่นเพลินนะครับคือผ่านปุ๊บแล้วก็กดถัดไปผ่านปุ๊บแล้วก็กดถัดไปถัดไปถัดไปนะครับพอเวลาจะอัพตัวละครก็อย่างที่ผมได้ทำการอัพให้ดูนะครับพอเราเก็บเพชรหรือเก็บ ruby ได้เนี่ยเราก็ไปสุ่มตัวละครนะครับคือมันมากนะมีอะไรให้เราทำมากมายเนี่ยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับคือ ใครที่อยากเล่นนะอย่าลืมนะไปดาวน์โหลดได้แล้วนะครับคือจริงๆเขาเล่นกันไปไกลแล้วแต่ว่าผมอะเพิ่งเคยมาเล่นครั้งแรกนะครับเออแล้วผมก็ติดใจนะเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคือเอาจริงๆผมชอบนะแล้วผมก็จะสัญญานะครับผมจะปั้นให้สุดเหมือนพวก One Punch Man หรือเกมต่างๆทั่วไปที่ผมได้ทำการรีวิวลงช่องนี้นั่นเองเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามเนี่ยขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะเอออย่าลืมนะ yggdra Chronicle นี่ครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store ส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม